ไฟหยัง นี่
เอาครับ เป็นบั้งไฟโบราณครับของค่ายเพชรน้ำปาดครับบั้งไฟจุดหัวครับนี่ครับกำลังหลางหูครับ นี่ครับ ฟังเสียงครับ หูมันลวงห่อนหากันครับ
อ่ะเรียนเชิญนะครับก้าวออกมาอยู่ค่ายอ่าตามลำดับการคิวของเรานะครับ
ติดตามกันครับคิวแรกครับ
อ่าซอยกัน
บั้งไฟจุดหัวเพชรน้ำปาดครับ
นะครับ ผู้
นี่ครับ
อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมู่อื่นนะครับ
หางเครื่องครับหางเครื่อง นี่ครับ
มีบังไฟสิบล้านอย่างน้อยจากทีมงานเทพลีลา
พ่อใหญ่เพิ่นกำลังติดตั้งหางเครื่องครับสำหรับ บั้งไฟโบราณ
ชุดที่สองครับลีลากันไม่น้อยละเอียดชุดที่สองเขาทำการตัดสินบังไฟแสน
นี่ครับเอ อ
นะครับล้วนแล้วจะมัดหนักมัดใหญ่นะครับอยู่เทศบาลอำเภออาจสามารถ
บางผู้ครับบางผู้ครับหางเครื่องบั้งไฟโบราณครับมีทั้งหมดกะ
จังหวัดร้อยเอ็ดด้วยทันเดอร์มืออื่นนะครับแยกเป็นสองชุดนะ
หนึ่ง
พี่น้องสะดวกมองใดไกลมองใดอยากไปเมืองมองใดกะเรียนเชิญนะ
สอง สามครับสามดอกครับนี่ครับบั้งไฟเฮากันมาแล้วครับสำหรับบั้งไฟแสนค่ายเพชรน้ำปาดครับ
อาสำหรับเดือนมิถุนาบ้านใดที่ได้มือในงานแล้วว่าท่านมีกรรมการตัดสินว่าท่านมีตุลาการในการตัดสินจะจะได้ น้องเสลาเลยกับเมนอนในทำการตัดสินในงานของท่านเพราะมีมือว่างอยู่เด้อ แต่
เออ
เสาร์อาทิตย์หมดสิทธิ์
เอ้
วันธรรมดาบ่มีนะครับเสาร์อาทิตย์หมดสิทธิ์นะครับ
ยพี่เจ๋งครับพี่เจ๋งเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ บังแรกครับบังแรกของงานครับ สำหรับเอ่อบั้งไฟจุดหัวครับ ค่ายเพชรน้ำปาดครับ กำลังเสียเอาขึ้นฐานครับ นี่ครับมาทางนี้ครับ
อ่ะ
นี่ทางนี้เป็นเป็นชนวนครับชนวน
แต่ท่าน
ชนวนครับเฮาแบบบั้งไฟโบราณครับบั้งไฟโบราณครับ
อ๋อประธาน
ไฟโบราณเฮาครับจุดหัวครับ
โบราณครับบ้านๆเฮ็ดแบบบ้านๆเฮา
มาเบิ่งนะพี่ครับ อ่าเป็นบั้งไฟโบราณครับจุดหัว โอ้ย
ได้รับความอนุเคราะห์จากคณะผ้าป่าสามัคคีที่มาทอดถวายวัดปัญญาน้อย ก็บ่ฮู้ว่า อาคุณพระเว้นศักดิ์ คุณท่า อยู่ใส
ขึ้นฐานเป็นที่เรียบร้อยครับ
อะไร
นี่ครับตัวนี้ก็เป็นบังผู้หน่อยครับ
เจอที่ไม่ช่วยช่วยช่วยอะไร
บังผู้หน่อยครับ
โอ
ตัว้นี้ก็เป็นบังผู้หน่อยครับ
ยความเมาไหม มันอุบาทอุเบียด เสียดายอุตสาห์เนาะ
เฮ็ดกันไปเรื่อยๆคอยส่งกัน คอยส่งกันไปเรื่อยใจเย็นเฮาก็เฮ็ดแผนกของเฮาเฮ็ดตัวนี้ล่ะบ่ได้ไปยุ่งกับเพิ่นครับ
บ้า มันบินได้จำจำนะนาเรือ
บ่แม่นบังขาวหลามนี่ครับนี่
เนี่ยบางข้าวหลาม
<laughs>
แกบ่ได้ ไปจนกว่าสิเบิด แม่น
หางเครื่องครับหางเครื่อง
ร้อยห้าสิบพันไป
ครับพร้อมครับ บั้งไฟโบราณจุดหัวครับ นี่ครับ ชนวนก็พร้อมแล้วครับ นี่ครับหางเครื่องครับ อ่าพร้อมครับ สำหรับ บั้งไฟโบราณเพชรน้ำปาดครับ
มันออกคุยๆในเด้อนะครับทางทีมงานบอกว่ามือนี้มันออกคุยๆแน่
เอาพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับ
มันบ่เนียนนะครับบอกง่ายๆมันอาจสิรุนแรงแน่กับขอให้ใช่นะครับระมัดระวังนำ นะครับ ตอนนี้นะครับบั้งไฟโบราณ
ไปครับพร้อมครับ ครับตื่นเต้นปะครับ
จะพี่น้องสิคุยกันนะครับ
ตื่นเต้นแห้งเนาะโอ้ยทำใจแล้วบ่ครับ
แล้วจะพี่น้องจะคุยกัน
ทำใจแล้วมันบ่
แต่ที่แน่ๆขยับออกไกลๆอ่ะ
<laughs> ทำใจทำใจและขยับออกไกลๆเพราะ
มัดสายลงเท่าแน่นๆเศษไม้ไผ่ผู้ประดับเนี่ยมันอันตรายนะครับมันจะบังง่ายๆนะครับ
มันมีหางเครื่องครับหางเครื่อง
เป็นของผู้ใดสนับสนุนทางกองให้การเรียนเชิญเลยนะครับผมจะนำให้ซื้อนะครับ
เอาละครับพร้อมแล้วครับ
ขอบคุณนะครับท่านประธานประปา
ประดับประดับเริ่มเลยครับ
ไปแล้วครับ
ชุดประดับเริ่ม
เป่าเป่ามา
สำเนียงเสียงเจ้าเว้า
โอ้ ย
ครับผู้เก่าพี่น้องเอ้ยมาไขขานข่าวเว้าให้เศร้าวันได้รับฟัง
อันตรายเลย ออกมา
บัดนี้ถึงฤดูกาลสิแปลงสร้างบั้งไฟใหญ่
พี่น้องระวังเศษไม้ไผ่ด้วยขยับออกนะครับขยับออกระวังเศษไม้ไผ่
เศร้าบันย่างทุกตำตันได้ตกแต่งบั้งไฟแสน พากันเฮ็ดแต่งแปลงเตรียมพร้อม หวังเพื่อจันโล่งไว้ประเภทนี้ ให้ซ้ำเศร้าพี่น้องไกลไกลได้ซื่นส้มพี่น้องเอ้ย อันว่าบุญบังไฟนี่นอกจากสืบสานไว้เฮียดเก่าข้องหลัง ยังเป็นบุญแห่งศักดิ์ศรีหมู่เฮาดอกเศร้าบ้าน ถือที่สำเร็จได้เป็นบังไฟมันแสนยากพี่น้องเอ๋ยอาศัยความผักทองเศร้าบ้านดอกซอยกัน
ดับครับดับ
ขั้นบังไฟไผขึ้นสูงแห้งไก่หมูเพิ่นกะหัวยุ่งเปยหันห่าวเสื่นส้ม
โอ้ย
ไผผู้สุแตกมานแพ้เพิ่นเสียเดิมพันจำต้องเก็บความขมขื่นเอาใจไว้
ดับครับดับครับ มาเร็วก็ไปแล้วครับมาเร็วครับ
หวังว่าในปีนี้สิมาท่วงหนี้เก่าเอาแซมขึ้นสู่ค่ายให้คนย่องตาลือ หรือว่าลวงบ่ให้สิเจ็บใจซ้ำเติม รออีกปีหน้าพุ่นนานแท้เพื่อสิถึงพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ขึ้นสะเดอลายาให้ บุปาไพลุยหาหาง ยาให้เสียแห้งสั่งบุปาย่างออกหาทาง ให้นั่งขึ้นผ่านป่าเมื่อ ป่าสู่สวรรค์ ยาได้ลงมากหัวแดนดินพี่สิแตกพี่ได้แบกขึ้นข้างนั่งลาอย่าเงียงง่วย ให้นั่งถ้วยถ้วยขึ้นทึ่งปากเกิงเดิง
กฎกติกาปกตินะครับกฎกติกาปกตินะพี่น้องแฟนมันแท้
ให้ ป่า คือ ที่นับค่อย อันว่าส่งนั่งนี่บังไฟใหญ่ลำใหญ่สุดหัวใจอายได้เฮ็ดนั่งแล้วกะทองงามไผมาถามสมควรล้วนเบิดตัวอย่างให้นั่งรอดพาฟ้าเมียฟ้าดังประสงค์ อย่าได้ลง มาในจุดไฟให้เจ้าสวดโอ้ทอนออีหลาเมื่อฟ้า ละนอ บัดนี้ให้เจ้าโก้งโคงงมีดแต่โพแหงนำ
เขาล่ะ
เจ้าผู้ทำไล่งามอย่าได้ลงมาไต เฮ็ดด้วยใจเหตุเจ้าอัดใส่แล้วขึ้นสู่หมู่ คน มาดูเพิ่นกะว่าน้องงามอย่าให้เสียแห้งที่อายได้จับแต่ง อย่าได้แท่งกลาง หัวไฟ ไฟหน
พอเวลาดึงมัน
ไปสะเดอลาไปเอาจันเป็นเพื่อนไปเอาเดือนเป็นหมู่ไปต่อแม่แกนสู่ไปถอนก่อนพี่ไส้
บ่เขาครับ
ไปสะเดอลาไปหาเมียไว้ทาพีไปหา ไอ้ตะเว้นคอยจังคอยลงเด้อนางเด้อ
เปิดต่อเลย เปิดต่อเลย
ชนวนหรือ
ช็อตปกติ ชนวนบ่เขานะครับชนวนบ่เขา
บ่เขาครับ
อ่าสำหรับกฎกติกานั้นกฎกติกาปกตินะครับกฎกติกาปกติเด้อ
เตรียมต่อไว้ที บ่เขาแล้วบ่เขาแล้ว
ทีมงานพิจารณานะครับความปลอดภัย ขึ้นไปเบิ่ง
ไปเบิ่งครับบ่เขาครับ
ทีมงานแก้ต่อไม่เด้อนะครับ
ไปแก้ชนวนใหม่ครับ
แก้ปัญหาเรื่องต่อ
อุตส่าห์ตื่นเต้นครับหัน มาเบิ่งผลงานครับบังผู้ครับหางเครื่อง ดังแห้งครับคักครับ นี่ครับ มุนครับมุน
อ่ะเมืองแล้วกันชนวนในหนึ่งโรถนะครับทอสามเขาแต่งตัวเลยนะครับทอสามแต่งตัวเลย
มุนเบิร์ดครับ
ป้าเสียงห้างตอนนี่ก็มันหอบเสียง
ฮอดมือพ่อแห้ง
โอ้ยไกลๆหน่อย
นี่หน่อยนึงหน่อยนึงพอดี
บ่บ่บ่มันสะบัด
หน่อยๆนึงครับ
นิดเดียวนิดเดียวอ่ะ
แห้ง มันอันตัวนี้มันสะบัดแห้งเลย
มันสิหอดเหรอครับบ่หอดครับ
บ่
สาย
โอ้ย
สีชนวนสีหักเลย
ย่างเลยเคยพี่น้องเทียมกันแท้นี่ต้องห้องรถด้วยกัน
บ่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 เกี่ยวบ่เกี่ยว เอาออกอย่างเดียว
อ่ะรอครับ
อ่ะขึ้นมาเด้อผู้ผลิตในป่าเนี่ยปลอดภัยแล้วนะครับ อ่ะกลับขึ้นสู่ทินนะครับ
อ่ะรอเฮ็ดต่อไหมครับ
พี่น้องเขาอยู่ในป่าเนี่ยออกมานะครับตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ
<laughs> ตื่นเต้นแน่ครับ
เอาแกนมันออก
อ่ะแบบ
เอาแล้วครับพร้อมแล้วครับอ่าดาบนี้สีช็อตเอาเลยครับ
ถ้าพร้อมจะมีสัญญาณเพิ่มมาเดี๋ยวยับออกอีกก้อนพี่เลี้ยงออกไปไกล
ดาบนี้ช็อตเอาเลยครับ
บังไฟมันบริวาพี่เลี้ยงบ่พี่เลี้ยงนี่
ไฟจุดหัวจุดปะเขาช็อตเอาเลยครับเอาครับ
ขอบคุณท่านผาป้านะครับคณะกรรมการผาป้าทุกๆสาย
ตามน้ำกันครับ
ร่วมในการสนับสนุนบังไฟแสนโบราณบางนี้ อ่ะขอบคุณครับขออนุญาต ปลอดภัยแล้ว ทงแดงล่องทงสีเขียวโบกสะบัดขอทีมงานจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
โอ้ ที่นี่เลย โอ
ที่นี่เล้ ย
โอ้ เบิ่งกล้องครับโอ้ยพูดครับพ่อ
มันขาดว่าบาทเนี่ย
โอ้ โอ้
ได้เท่าไรก็สามารถมันขึ้นงามขอเสียงปรบมือนะครับ
โอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้ย
ไปจูดงานหนาเอาแท็กซี่เด้อ
โอ้ยที่รีเลยครับ
เอาบอกข้อออกไปแล้วก็หมุนออกไปเลยครับแล้วก็หมุนตักตีลงแก
เบิร์ดเลยครับหมุนตีวงแคบๆครับตอนนี้ครับ ดม
คำตอบสุดท้ายครับหางดูดนมจุ๊บจุ๊บ เบียดสูงสุดอยู่ระหว่างสองร้อยเพียงเพียงผมฟังอยู่เนี่ย
ที่รีเลยครับ
เบียดสูงสุดอยู่สองร้อยเพียงเพียงละ ปล่อยคนออกมาอีก อ่านเหมือนกัน ถ้าเป็นจุดธรรมดากับว่าปันไหนนะครับอันนี้จุดหัว
จุดหัวช็อตเอาเลยครับจุดบังเขาดาบแรกครับ
เบียดสูงสุดนี่น่าจะอยู่สองเพียงนะครับ
อ่ารอครับ
พูนผู้ประอายว่า
นี่ครับบังไฟครับ
รุ่นมึงมันสี่หอดสองร้อยบ่
โอ้ชัดเจนครับเดี๋ยวเบิ่งกล้องครับ
อ่ะมันก็ซ้ำนี่ละของไฟจุดหัว
สำหรับเพชรนาปาดโอ้ เห็นบ่ล่ะในกล้อง โอ้
ร้อย
ไฟจนหัวครับกันได้ซ้ำนี้แล้วครับ
ห้าสิบพันไป
ร้อยห้าสิบผ่านครับ
ได้ปะเนาะสองร้อย บ่ท่านดอกตี
โอ
ปล่อยคน้น้ำ
ย
มาถึงช่วงนี้อากาศชุ่มๆนะครับ
บังไฟบ่มีหัวบ่มีข้อครับประมาณนี้แหละครับ
ร้อยหกสิบพันไปครับ
นี่ครับชัดเจนแล้ว บังไฟจุดหัวครับ อ่าได้บ่ครับสองร้อยครับ
ร้อยเจ็ดสิบพัน
สองร้อย
เกือบสองร้อย รอเวลาจริงครับ
ใช่ครับ ตึ้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ
หนึ่งร้อยแปดสิบโอ้ มันๆนะ